สวัสดีพี่น้องทุกท่านในเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้ที่เรามีโอกาสที่จะใช้พระวจนะคำของพระเจ้าหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้พระคำของพระเจ้านั้นที่จะเป็นกำลังเป็นโคมสำหรับเท้าของเรานะคะ ในการดำเนินไปกับพระเจ้าในเช้าวันนี้ พระคำของพระเจ้านะคะ ที่จะหนุนใจเราอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่ สิบห้า ซึ่งพระคำของพระเจ้าได้กล่าวไว้ดังนี้บอกว่า วันเวลาของข้าพระองค์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากมือศัตรู และพ้นจากผู้ข่มเหงข้าพระองค์ ในหัวข้อที่มีชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งสิ้นอยู่ในแผนการของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านไปนะคะ เมื่อสักครู่นั้นเป็นพระวจนะคำของพระเจ้าซึ่งผู้เขียนก็คือกษัตริย์ดาวิดนะคะ ที่ท่านเองได้เขียนจากประสบการณ์ชีวิตของท่าน ท่านในการติดตามพระเจ้านั้น ท่านเองก็เผชิญกับความยากลำบาก แม้ในขณะที่ท่านดำเนินชีวิตเพื่อที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการเชื่อฟังและให้เกียรติผู้ที่พระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งไว้ นั่นก็คือกษัตริย์ซาอูลนะคะ แม้ว่ากษัตริย์ดาวิดเองปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ในความชอบธรรมอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่เราพบว่าในขณะที่ท่านคิดในสิ่งที่ดีและทำในสิ่งที่ดี แต่ท่านเองก็มีคนที่ไม่ชอบท่านแล้วก็พยายามที่จะทำร้ายชีวิตของท่านด้วยนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นจาก ประสบการณ์ชีวิตของกษัตริย์ดาวิดก็คือแม้ว่าท่านจะเผชิญเหตุการณ์แบบนี้นะคะ สิ่งที่ท่านแน่ใจและท่านมีความหวังใจนั่นก็คือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอยู่ในแผนการของพระเจ้าเสมอ ฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำท่านตอบสนอง นั่นก็คืออธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้า ขอการช่วยกู้จากพระเจ้า ขอการปกป้องจากพระเจ้าเพื่อที่ท่านจะพ้นภัย แล้วก็พ้นจากมือของศัตรูที่คิดร้ายต่อท่านนะคะ พ้นจากผู้ที่ข่มเหงท่าน นี่คือสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่า ท่านมีความหวังใจในพระเจ้า แล้วก็ท่านมีความเชื่อมั่นในฤทธานุภาพของพระเจ้าว่า แม้ว่าผู้อื่นจะปองร้ายท่านแบบนี้ แต่ท่านมีความหวังใจว่าพระเจ้ามีอำนาจเหนือคนเหล่านั้นที่คิดปองร้ายท่านนะคะ ฉะนั้นเมื่อเราย้อนกลับมาดูชีวิตของเราเนาะ เราก็พบว่าเราอาจจะมีเรื่องราวที่เป็นเหมือน ศัตรูและผู้ข่มเหงเรา ปัญหาบางอย่างอาจเป็นศัตรูและเป็นเหมือนสิ่งที่กำลังข่มเหงจิตใจของเรา หรือบางครั้งเราอาจจะพบเจอกับคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาคือศัตรู เขาคือผู้ข่มเหงเรา ทำให้เราทุกข์ยากลำบากในบางครั้งนะคะ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อใจ คนในครอบครัวที่ไม่ได้เข้าใจเราไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าและทำให้สิ่งที่เขาทำ เกิดความรู้สึก เจ็บปวดในจิตใจของเรา การกระทำของคนที่เรารักที่เขาไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าเป็นเหตุทำให้เราทุกข์ใจ หรือแม้แต่ หลายครั้งคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าจริงๆก็ทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจเพราะการกระทำบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าในตอนตอนนี้นะคะกษัตริย์ดาวิดเองก็ทำให้เราเห็นบอกว่าวันเวลาของกษัตริย์ดาวิดอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ฉะนั้นวันและเวลาของเรา เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของเราทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยกู้เราในเวลาที่เราเผชิญกับ ศัตรูในเวลาที่เรากำลังถูกกดขี่ข่มเหงหรือเจอกับความทุกข์ยากลำบากบางอย่างที่ทำให้เกิดความรู้สึก เหมือนเรากำลังถูกกดขี่และข่มเหงด้วยปัญหานั้นก็ตาม พระองค์ทรงเป็นผู้นำเราให้พ้นจากความยากลำบากเหล่านี้ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมั่นใจก็คือว่า เวลาของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเหตุการณ์เหล่านี้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้นล้วนแต่ เกิดขึ้นเพื่อก่อให้เกิดผลดีในชีวิตของเรา เกิดขึ้นเพื่อก่อให้เกิดพระคุณในชีวิตของเราฉะนั้นไม่ว่าเวลานี้เราจะเผชิญกับความยากลำบากอะไรอยู่ก็ตามนะคะเราจะเจอคนแบบไหนหรือปัญหาอย่างไรก็ตาม พระองค์ทรงทราบทุกสิ่งเพราะวันเวลาของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ฉะนั้นสิ่งที่เราเองก็ควรที่จะทำนั่นก็คือไว้วางใจพระเจ้าเหมือนกับที่กษัตริย์ดาวิดได้ไว้วางใจในพระเจ้า ท่านพึ่งพาพระเจ้าเสมอ แม้ในขณะที่ท่านกำลังเผชิญกับความยากลำบากท่านก็ยังคงพึ่งพาพระเจ้าไม่ได้พึ่งพากำลังของตนเอง ฉะนั้นสิ่งที่เราเองจำเป็นจะต้องมีเสมอนั่นก็คือความไว้วางใจในพระเจ้ามีสติสัมปชัญญะเวลาที่เราเผชิญกับความทุกข์ใจให้เราพิจารณาว่าพระเจ้าต้องการให้เรานั้นตอบสนองสิ่งเหล่านี้เหตุการณ์นี้อย่างไรเราควรจะ กระทำอย่างไรเผชิญอย่างไรนะคะที่ จะทำทำให้สิ่งนี้ทำให้เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ทำให้สิ่งนี้เกิดผลดีในชีวิตของเรา พระเจ้าพอพระทัย พระเจ้าได้รับเกียรติ นะคะ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้เราเผชิญ เพื่อเราจะสามารถถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าผ่านเหตุการณ์ต่างๆของชีวิตเรานะคะ ฉะนั้นไม่ว่าพี่น้องจะเผชิญกับสิ่งใด ขอให้พี่น้องทุกท่าน มีกำลังที่มาจากพระเจ้า เผชิญกับสิ่งเหล่านั้นด้วยสติปัญญาที่มาจากพระองค์ เพื่อเราจะสามารถผ่านทุกปัญหานั้นไปได้ และเราถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ผ่านความยากลำบาก เราสามารถกล่าวว่าขอบพระคุณพระเจ้า ผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ และสามารถที่จะกล่าวว่าขอพระเจ้าได้รับเกียรติเถิด ผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ ผ่านชีวิตของเรานะคะ เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้า พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่รักเราทั้งหลาย ขอบพระคุณพระองค์ที่วันเวลาของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้เราทั้งหลาย และเป็นพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่กับเราเสมอ ขอพระองค์ทรงโปรดนำเราทั้งหลายเวลาที่เราเผชิญกับปัญหาและความยากลำบาก หรือความทุกข์บางอย่าง เรารู้ว่ามันเป็นช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตเราเท่านั้น และเรารู้ว่าพระเจ้าอนุญาตให้ทุกสิ่งเกิดขึ้น เพื่อเกิดผลดีในชีวิตของเรา ฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาในเวลาที่เราเผชิญกับสถานการณ์เหล่านั้น เราจะมีสติสัมปชัญญะที่มาจากพระองค์ เราจะมีกำลังที่มาจากพระองค์ เราจะมีมุมมองมีสายตาที่เหมือนกับที่พระองค์ทรงมอง เพื่อเราจะเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น และสามารถเผชิญปัญหาเหล่านั้น และถวายพระเกียรติแด่พระองค์ผ่านปัญหาเหล่านั้น และเราจะสามารถที่จะกล่าวขอบพระคุณพระองค์ผ่านสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้น และให้เราได้มองเห็นถึงพระคุณและความรักของพระองค์ เพื่อเราจะถวายพระเกียรติแด่พระองค์ด้วยใจจริงของเราจริงๆ ฉะนั้นขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง ไม่ว่าท่านใดกำลังเผชิญกับเหตุการณ์ใด ขอพระเจ้าทรงโปรดนำที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะผ่านสถานการณ์เหล่านั้น ด้วยพระคุณและความรักของพระองค์ ขอมอบพี่น้องของเราทั้งหลายทุกๆท่าน ที่จะได้รับการอวยพระพรและการเสริมกำลังที่มาจากพระองค์ เรามั่นใจและวางใจในพระองค์ เพราะเรารู้ว่าวันเวลาของเรา เหตุการณ์ทุกอย่างเหล่านี้ของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ